นิทานเด็กลูกเป็ดกับลูกแมวชอบเที่ยววันแรกของการผจญภัยในป่ากว้างใหญ่แห่งหนึ่งมีสัตว์หลายตัวที่อาศัยอยู่รวมกันที่มุมหนึ่งของป่ามีลูกเป็ดตัวหนึ่งชื่อว่าปุยและลูกแมวตัวหนึ่งชื่อว่ามะลิทั้งสองเป็นเพื่อนรักที่มักที่ออกไปเล่นด้วยกันทุกวัน พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันมากที่สุดนั่นก็คือชอบเที่ยวคืนหนึ่งตอนเช้าปุยและมะลินั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่และมองเห็นท้องฟ้าใสและดอกไม้ที่บานสะพรั่งสายลมเย็นๆพัดมาเป็นจังหวะเป็นจังหวะเฮ็ดให้พวกเขารู้สึกมีความสุขมากปุยมะลิพูดเสียงดังเอามาไปเที่ยวที่น้ำตกใหญ่กันเถอะดีเลยมะลิปุยตอบอย่างกระตือรือร้นเอาไปกันเถอะและแล้วทั้งสองก็เริ่มเดินทางกันไปท่ามกลางป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยเสียงของธรรมชาติทั้งเสียงนกร้องเสียงน้ำไหลและเสียงใบไม้ร่วงไปตามลมระหว่างทางพวกเขาเจอกับสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในป่าทั้งกระต่ายที่กระโดดข้ามต้นไม้ดงที่บินไปมาและกระรอกที่วิ่งเล่นตามกิ่งไม้มะลิไปพูดดูสิกระต่ายน่ารักจังเลยจริงเด็กมะลิตอบแต่มะลิชอบการปีนต้นไม้มากกว่าดูสิกระรอกกำลังปีนกระรอกกำลังปีนต้นไม้เร็วมากเลยทั้งสองนั่งลงและมองสัตว์น้อยที่กำลังทั้งสองนั่งลงและมองสัตว์น้อยที่กำลังเล่นจนกระทั่งพวกเขาเดินต่อไปจนถึงลำธารที่ไหลผ่านป่าเขาต้องข้ามลำธารนี้ไปก่อนถึงน้ำตกนะไปพุกขณะมองเห็นหินใหญ่ที่ตั้งเรียงกันเป็นทางข้ามมะลิที่มีทักษะในการกระโดดสูงจึงกระโดดข้ามไปได้อย่างง่ายดายแต่สำหรับปีนั้นต้องค่อยๆเดินไปบนหินอย่างระมัดระวังมาตะปุยอย่ากลัวนะมะลิเลือกให้เพื่อนข้ามมาด้วยกันไปเดินไปอย่างมั่นใจและข้ามลำธารไปได้ในที่สุดทั้งสองยิ้มให้กันและเดินต่อไปการพบกับน้ำตกหลังจากเดินไปหลายไมล์ทั้งคู่ก็มาถึงน้ำตกใหญ่ที่สวยงามน้ำใสไหลลงจากหน้าผาสูงบริเวณรอบๆมีป่าไม้เขียวขจีและดอกไม้ที่บานสะพรั่งว้าวสวยมากเลยมะลิพูดด้วยความตื่นเต้นเข้ามาถึงแล้วก็ยิ้มและเดินไปนั่งข้างๆมะลิบริเวณที่น้ำตกไหลลงมามีแอ่งน้ำใสที่สามารถเล่นน้ำได้ทั้งวันมะลิมาลงน้ำกันเถอะปุ๊กพร้อมกับกระโดดลงไปในน้ำมะลิยิ้มและกระโดดลงไปเล่นกับปุยทั้งสองสนุกสนานในน้ำตกและเล่นน้ำด้วยกันจนเหนื่อยล้าเมื่อทั้งสองเล่นน้ำจนเต็มอิ่มแล้วพวกเขานั่งพักที่ขอบน้ำตกใต้ร่มไม้ใหญ่มะลิเขาบ่เคยเที่ยวแบบนี้มาก่อนเลยนะเป็นผู้ใจเลยมะลิตอบสนุกเลยพวกเขาควรเที่ยวแบบนี้ทุกวันเลยนะโอเคมีเพื่อนที่ดีอย่างมะลิก็สิบ่มีการเดินทางไหนน่ากลัวแล้วไปพูดด้วยความรู้สึกซาบซึ้งมะลิยิ้มและพูดว่าฉันดีใจที่มีปุยเป็นเพื่อนกันนะทั้งสองนั้นอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่จนพระอาทิตย์เริ่มตกดินและท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มทอง พวกเขารู้สึกเหนื่อยแต่ก็มีความสุขหลายๆ เฮากลับบ้านกันเถอะ มะลิพูดใช่แล้ว กลับบ้านไปพักผ่อนกัน อุยตอบการกลับบ้านเมื่อทั้งสองกลับถึงบ้าน อุยและมะลิต่างรู้สึกดีใจที่ได้ทำการผจญภัยเทื่อใหม่ และรู้ว่าการเดินทางกับเพื่อนคือสิ่งที่ดีที่สุด พรุ่งนี้เราไปที่ไหนกันดี ไปถามอาทิตย์ไปที่ป่าดอกไม้ ฮาริแนะนำเยี่ยมไปเลย ไปตอบอย่างตื่นเต้นและจากวันนั้น พวกเขาก็ออกเดินทางผจญภัยไปในที่ต่างๆทุกวัน พร้อมทั้งสร้างความทรงจำที่ดีให้แก่กันและกัน